น่าสนใจมากเลยครับ เลยมาขอลองด้วย เห็นเขาแจกไฟล์นี้กันมานะครับ
Extra T T S Voice Pack for SAPI five V หนึ่งจุดสอง Win สี่ Only dot zip สาม of สี่
อ่า เป็น Extra T T S Voice นะครับผม ที่รองรับใช้กับ SAPI ไฟว์ กันเลย แต่ใช้บน Windows สิบเอ็ด Only เขาเขียนมาอย่างนี้นะครับ ต้องขอเกริ่นถึงคุณชัยชัยนีในกลุ่ม ห้องแจกโปรแกรมและความรู้ ไอ ที ใน Facebook นะครับ ใน สัปดาห์กลางเดือน อาพฤษภาคมมีการแนะนำเรื่องของ Neural Voice นะครับผม เสียงเป็นธรรมชาติที่ใช้กับส่วนเสริมของ NVDA และช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาครับผมคุณชัยก็ได้โพสต์ในกลุ่มแจกห้องแจกห้องแจกโปรแกรมและความรู้ ไอ ที ทาง Facebook นะครับ ว่าเนี่ยเขามีตัวนี้มาน่าสนใจมากเลย แต่ต้องอ่านรายละเอียดให้แน่นอนก่อนนะอ่าแล้วก็คุณชัยก็แปะลิงก์ Google Drive มา ซึ่งผมขออนุญาตว่าผมมาขอลองด้วยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆ เอ่อฟังแล้วสนใจก็อาจจะไปตามกันที่ Facebook กันได้นะครับ เพราะผมขอมาลองด้วยเท่านั้นอ่ะไปที่โฟลเดอร์นี้แล้วก็เมื่อเช้านี้ก็ เห็น ใน YouTube ของคุณหนุ่มไอทีก็แนะนำว่า โอ้มันมีเปรมวดี นิวัสมาใช้ได้ด้วยนะอ่าผมเลยอยากจะมาลองด้วยแล้วก็เออแล้วมันได้ได้ได้ไฟล์มาแล้วทำยังไงล่ะ
Extra T T S Voice Pack for SAPI five V หนึ่งจุดสอง Win สี่
อ่ะผมก็แตกไฟล์ .zip มาเป็นโฟลเดอร์นี้แล้วผมกด enter เข้าไป
Item View ศูนย์ Name Fish วงเล็บเปิด
เขาก็จะมีหลายโฟลเดอร์นะครับที่จะดึงเอาเสียงตั้งแต่สมัยโบราณโบราณจนถึงใหม่ล่าสุดนะปัจจุบันเนี่ยมาใช้ร่วมกับ SAPI เหรอ อืม คาดการณ์ว่าอย่างนั้นนะครับ ผมยังไม่ได้ศึกษาแบบเต็มรูปแบบเนาะก็มีอะไรอันแรกเนี่ย แล้วก็อันที่สองลูกผมกดลูกศรลงมาครับ ก็จะมีโฟลเดอร์
หนึ่ง Classic Voice สอง of สิบ
อ่า Classic Voice ก็คือเป็นเสียงเก่าๆเลยเหรอครับผม แต่เขาก็จะมีเหมือนกับ ที เอ็กซ์ ที ไฟล์ให้เราเข้าไปอ่านที่เป็น Notice ที่เป็นข้อแนะนำต้องทำตามเขาอย่างสมบูรณ์นะครับ ถ้าอ่านแล้วไม่มั่นใจก็อย่านะ ลูกศรลงมาครับ
สอง Custom Voice วงเล็บเปิด Require M S Sam Mick Mary and Anna วงเล็บปิด
เนี่ย Custom Voice ต้องรองรับคุณเครื่องคุณต้องมี Microsoft Sam Microsoft Mary อย่างเงี้ยเป็นต้น แต่ก็ยังไม่ใช่เป้าหมายของเราครับ คืออันเนี้ยมันมีอะไรให้เล่นที่คุณชัย เอ่อไปไปได้มาแล้วก็มาแบ่งปัน ผมก็เลยมาขอลองด้วย แต่ก็จะเล่นบางส่วนละกันครับ ลูกศรลงมาครับ
สาม Lexicon Modifier วงเล็บเปิด Require M S Sam Mick Mary
เนี่ย อันนี้ Lexicon ก็ยังไม่เคยเล่นนะครับ แต่เพื่อนๆครับ ใครอยากลองเล่นก็ต้องรับความเสี่ยงกับการเอ่อ ใช้ได้ก็ดีใจด้วย ใช้ไม่ได้ก็ต้องแก้ไขได้ด้วยตัวเองนะ กดลูกศรลงครับ
สี่ Speech Platform ห้า of สิบ
อันนี้เป็นของ Microsoft นะครับ Speech Platform นะครับ ผมก็ จริงๆมีให้โหลดบนหน้าเว็บไซต์เลย แต่เขาก็รวบรวมเสียงที่ใช้กับ Speech Platform Microsoft Speech Platform มาให้เลยนะครับ ลูกศรลงมาครับ
ห้า One Call หก of สิบ
โอ้ Windows One Call Voice ที่เราใช้อยู่ ปกติเราก็จะมี David มีเซียร่า มีมาร์ก แล้วก็มีพัทละใช่ไหมครับ ที่เราโหลดเสียงภาษาไทยได้ เออ ก็มาอยู่ตรงนี้ด้วย ผมก็เออไปลองเล่นดูแล้วเนาะผมก็ดึงมาไว้ใช้กับ SAPI ได้จริง ๆ ด้วย แต่ต้องมีเนื้อเสียงนะ ไม่มีมันจะเงียบกริบเลยนะ ลูกศรลงมาครับ
หก Cortana เจ็ด of สิบ
เอา Cortana มาด้วยได้ด้วยเหรอเนี่ย แต่ก่อนตอนนี้ Cortana ก็ Windows สิบเอ็ด หายไปแล้ว ตอนนี้ผมใช้ NVDA ร่วมกับ พี พี เอ ตาทิปนะครับ บนระบบปฏิบัติการ Windows สิบเอ็ด ยี่สิบสาม เอช สอง นะครับ แต่ตัวที่เราจะสนใจใช้คือตัวนี้ลูกศรลงมาครับ
เจ็ด Azure แปด of สิบ
ผมขอขอผมขอออกเสียงตามตาทิปเลยนะ Microsoft Azure ถ้าใครใช้ Microsoft Edge ซึ่งเป็นเบราว์เซอร์อยู่แล้วใช้ฟีเจอร์การอ่านออกเสียง Control Shift U นะครับ นั่นแหละครับ เขาไปดึงเสียงเป็นร้อยกว่าเสียงมาอ่านออกเสียงบน Microsoft Edge ได้ ซึ่ง เออ จะนำมาใช้กับ SAPI เราได้เลยเหรอ ตัวนี้น่าสนใจครับ ผมก็จะกด Enter เข้าที่หัวข้อนี้
เจ็ด Azure แปด of สิบ
เอาลูกศรลงอีกมีอะไร
แชนจี dot T X T เก้า
ลูกศรลงอีก
of read dot T X T สี่ of สิบ
นี่นี่เขามีให้อ่านนะ อย่าลืมเข้าไปอ่าน แต่ผมเอง ผมบอกว่า เออผมก็แนะนำให้อ่าน ผมอ่านมาแล้ว ลูกศรขึ้นครับ
แชทเจ็ด Azure แปด of สิบ
ผมมาอยู่ที่โฟลเดอร์ เจ็ด Azure Microsoft Azure ผมออกเสียงนี้แล้วกันนะ Enter เข้าไปครับ
Item V F หกสี่สี่ not selected หนึ่ง of หก
ก็จะมีโฟลเดอร์ เอ็กซ์ หกสิบสี
F แปดสี่หกสอง
่
of หก
ลูกศรลงเป็น เอ็กซ์ แปดสิบหก
หนึ่ง S P read import tan dot T X T สาม of หก
นี่ครับ เขาบอกให้ควรอ่านอย่างยิ่งครับ เป็นไฟล์ ที เอ็กซ์ ที นะครับ ผมแปลให้เลยว่าไฟล์นี้ควรอ่านอย่างยิ่งครับ Enter เข้าไป
Notepad หนึ่ง S P read import tan dot T X T note please make sure to extract the
พอภาษาภาษาตรงนี้เพื่อนๆสามารถเลื่อนลูกศรขึ้นลงอ่านได้เลย แต่ผมขออนุญาต
แปดร้อยหกสิบเอ็ด character
ใช้แปลไทยเอาเนาะปึ๊บ
โปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้แตกไฟล์ติดตั้งก่อนใช้งานอย่าลบโฟลเดอร์ที่คุณแตกไฟล์ไว้หลังการติดตั้ง ไม่เช่นนั้นเสียงของผู้บรรยายและเอจะไม่ทำงานหากต้องการติดตั้งเสียงของผู้บรรยาย ให้กด Win เครื่องหมายบวก Control เครื่องหมายบวก N บนคีย์บอร์ดของคุณเพื่อไปที่การตั้งค่าผู้บรรยาย จากนั้นเลือกเพิ่มเสียงที่เป็นธรรมชาติ ตัวเลือกนี้มีเฉพาะใน Windows สิบเอ็ด วี ยี่สิบสอง เอช สอง และใหม่กว่าเท่านั้น Voice เข้ากันได้กับแอปพลิเคชันสถาปัตยกรรมทั้ง สามสิบสอง บิตและ หกสิบสี่ บิต แต่เฉพาะเมื่อคุณติดตั้งทั้งสองส่วนประกอบในแอปพลิเคชัน Install มหภาค อี เอฟ อี การติดตั้งเสียงเอจะทำให้เมนูแบบเลื่อนลงของคุณเต็มไปด้วยเสียงมากกว่า หนึ่งร้อย เสียงจากอสุรีหากคุณเลือกตัวเลือกทุกภาษา
อืม ประมาณนี้เนาะ คุณก็อ่านภาษาอังกฤษได้กรณี หรือคุณผมใช้ Instant Translate แปลให้นะปิดตัว
เจ็ด Azure Item V หนึ่ง
นี้ก่อน แล้วกดลูกศรลงมา
Installer dot exe สี่ of หก
อ่า ลูกศรลง
Phone Converter F หกสี่สี่
อ๋ออัน อันนี้มันเกี่ยวโฟน ผมยังไม่เคยเล่น แต่ว่าผม ผมลองที่ไฟล์นี้
Installer dot exe สี่ of หก
installer dot exe ครับ กด enter ไปปั๊บ ก่อนกด enter นี่คือการที่เราจะไป เอ่อ ทำให้ ส่วนของ Microsoft Azure ไปโผล่อยู่ใน SAPI นะครับ ซึ่งมันไม่ได้เป็นมาตรฐานโดยตรง แต่เป็นอะไรที่นักพัฒนาท่านนี้ทำให้เราลอง ดังนั้นเขามี read dot txt แล้วอ่านให้เรียบร้อยนะครับ ไฟล์เนี้ย
หนึ่ง S P read import tan dot T X T สาม of หก
แล้วถ้าคิดว่าทำตามเขาได้ กดลูกศรลงมา
installer dot exe สี่ of หก
installer dot exe enter ตุ้ม แล้วก็จะมามีหน้าต่าง dialog ขึ้นมา เราก็แท็บไปที่ install button หรือกด alternate I เขาจะเริ่มติดตั้ง ติดตั้งเสร็จแล้ว เออจำไม่ได้แล้วว่ามันต้องกดอะไรต่อไหม แต่ว่าจำได้ว่าก็แค่ปิดออกมานะครับ อืม ผมปิดหน้านี้ ผมสมมุติว่าผมติดตั้งเสร็จไปแล้ว ก็คือไฟล์ installer dot exe ผมอยู่ในไดอะไรเนี่ยไดต้องอยู่ในได C ไหม ไม่ครับ ผมอยู่ในได F ครับผมเนี่ยเห็นไหม ครับ
Preview detail more option search เจ็ด D P C split button refresh เจ็ด up one level วงเล็บเปิด back button tab control R new tab list เจ็ด Azure tab C
อ่า เดี๋ยวนะครับ ไม่เป็นไร อ่ะ
New notification
ผมอยู่ในได F แล้วกัน ผมไฟล์ไฟล์ไฟล์นี้ไว้ในได F แล้วขั้นที่หนึ่งครับ คุณต้องมั่นใจว่า restart N V D A สักรอบก่อน รีให้เรียบร้อยนะเพื่อนๆ Control Alternate N ตึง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 อืมผมผมสมมุติไปเองแล้วผม restart แล้ว เช็คเช็คขั้นที่หนึ่งครับ เช็ค synthesizer ครับ Syn- synthesizer insert control S หรือ cap lock control S ครับ N V D A key บวก control บวก S เสียละเอาขึ้นมาทำไมไม่ขึ้นล่ะ
Desk off Select Synthesizer column สอง
อ่ะมาแล้ว
สอง of สอง
คือบางทีก็ไม่ยอมพูดนะ ใช้ O B S อัดอยู่นะครับอ่าเราจะมี synthesizer หลายตัวตั้งแต่อ่าเอ้าทำไมไม่พูดล่ะ
New
อ่าเอาใหม่เอาใหม่
Desktop list D P Select E P S E Speak N G
eSpeak บางคนลงไว้ผมลองไปหมดเลยนะ
E P S
I B M T T S Eloquent เนาะ
Microsoft Speech App
อันเนี้ยเราก็เลื่อนลูกศรขึ้นลง บางคนอาจจะมี
Microsoft Speech Platform
Microsoft Speech Platform
Neural Voice
Neural Voice
Vocalizer Express
Nuon อะไรเงี้ย Sonata World Voice Dual Voice อะไรเยอะแยะไปหมดเลย แต่ตอนนี้ครับ เรากลับคืนสู่สามัญครับ เราจะเลื่อนไปที่
Neural Microsoft Speech Plat Microsoft Speech App เวอร์ชันห้า
Microsoft Speech A P I เวอร์ชันห้า ครับ กลับไปใช้คุ้นเคยที่เดวิดตาทิพย์เซียร่าเป็นต้นนะครับ ตาทิพย์ Microsoft Speech A P I เวอร์ชัน
Microsoft Speech App เวอร์ชันห้า
Enter เลยครับ
New Notification
ก็กลับมาที่ตาทิพย์เหมือนเดิม เพราะผมถนัดตาทิพย์นะครับ หลังจากนั้นครับ ไปที่ voice setting หรือ speech setting กันครับ โดยการกด shortcut key ครับ N V D A N V D A key กดค้างไว้ insert หรือ cap lock insert control แล้วก็ V Victor เอาเอาอีกแล้วชอบเงียบนะครับเครื่องผม
Off N V D A Settings colon Speech วงเล็บเปิด
อ่ะ
Normal Configuration วงเล็บปิดราวหนึ่ง
เข้ามาที่ speech setting หรือ voice setting ครับ แท็บไป
N V D A Settings colon Speech วงเล็บเปิด
แท็บไป
Voice colon Combo Box P P A
จะมีปุ่ม change ใช่ไหมครับ
Synthesis
อ่า เราแท็บไปที่ปุ่ม
Voice colon Combo Box P P A R P colon
voice colon combo box นะครับ เมื่อเข้ามาที่ speech setting หรือ voice setting เนี่ย แท็บมาที่ voice เนี่ย
Voice colon combo box P P A R T
Combo Box พี พี เอ ตาทิปแนะนำว่าให้กด Alternate กับลูกศรลงครับ
Voice colon this Microsoft Anula Online วงเล็บ
เขาจะเปิด list ขึ้นมา ซึ่งจะยังไม่เป็นการเปลี่ยนเสียง แต่ให้เราเลื่อนเพื่อฟังด้วยเสียงตาทิพย์ก่อนได้ ผมกด Home
Microsoft David Desktop English วงเล็บเปิด United
จะเป็นตัวแรกก็คือเดวิดเลื่อนลูกศรลงมาก็จะเป็น
Microsoft F ว่า Mobile I Microsoft F ว่า
อ่า
Mobile
อันเนี้ยผมลงผมติดตั้งเล่นไปเยอะ
Microsoft Pat Tara ไทยวงเล็บเปิด Thailand วงเล็บ
อ่า พัทละผมก็ไปดึงเอามาเล่นเหมือนกัน แต่ว่าอ่าของเพื่อนๆจะเจอมั่งไม่เจอมั่ง แต่ถ้าเพื่อนๆเลื่อนลงไปเรื่อยๆ ก็จะเจอ
Microsoft Mauna Online วงเล็บเปิด Natural วงเล็บปิด Microsoft App ดูและออนไลน์วงเล็บเปิด
นี่ครับ
Natural วงเล็บปิด Arabic วง
เขาก็จะบอกชื่อเสียงนั้นตามด้วยคำว่าออนไลน์และตามด้วยคำว่า natural นะครับ
Microsoft Asia Online วงเล็บเปิด Natural วงเล็บปิด Arabic วงเล็บเปิด Oman วงเล็บปิด
เนี่ยก็จะเป็นเสียงอาราบิกอ่าก็จะเป็นภาษาต่างๆ รวมกว่าร้อยเสียง แต่สิ่งที่เพื่อนๆแนะนำกันมาก็คือมีเปรมวดีกับนิวัฒน์แล้วจะไปหาได้ยังไงครับ ให้กดปุ่ม N ครับ ไปที่ท้ายสุด
Microsoft Temba Online วงเล็บเปิด Natural วงเล็บปิด Zulu วงเล็บเปิด South Africa วงเล็บปิด
อ่านี่ของ South Africa เป็น Microsoft Temba Temba อ่าตรงนี้ครับ ให้กดลูกศรขึ้นขึ้นขึ้นไป สิบ กว่าครั้ง จะเจอ Microsoft เปรมวดี และ Microsoft นิวัฒน์ลูกศรขึ้นไปเยอะหน่อยนะ ผมลองกดเร็วๆนะหนึ่ง
Microsoft Pandu Online วงเล็บเปิด Nature Microsoft Nia Online วงเล็บเปิด
สอ ง คือช้าไปมะ เพราะมันเลื่อนขึ้นเยอะอ่ะผมสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ไม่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  Microsoft Access Online ไม่ไม่ Microsoft Hoina Online วงเล็บเปิด
สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสี่สิบห้า
Net ไม่ Microsoft Email Online Microsoft WhatsApp Online วงไม่ Microsoft Admit Online วงเล็บเปิด
อ้าว ยังไม่เจอเลย
Nature
ขึ้นไปอีก มันเยอะอ่ะ
Microsoft Prevadi Online วงเล็บเปิด
อ่าเจอแล้วเจอแล้วเนี่ยครับ ประมาณ สิบ กว่าครั้งนะครับ ลองกดลูกกด N แล้วเลื่อนลูกศรขึ้นไปจะเจอ
ไม Microsoft Prevadi Online วงเล็บเปิด Natural วงเล็บปิดไทยวงเล็บเปิด Thailand วงเล็บปิด
Microsoft เปรมวดีออนไลน์ไปเป็น Natural นะครับ เป็นแล้วก็ไทย Thailand นะครับเลื่อนลูกศรขึ้นอีก
Microsoft นิวัตออนไลน์วงเล็บเปิด Natural วงเล็บปิดไทยวงเล็บเปิด Thailand วงเล็บปิด
อ่าลองอะไรก่อน ลองนิวัตก่อนละกัน อันนี้นิวัตก็เป็นเสียงไทยมีอยู่สองเสียงนะครับ ที่ผมเจอหรือมีมากกว่านี้เพื่อนๆบอกกันได้ เพราะผมก็แค่ลองเล่นด้วย Enter ไปที่ตัวนี้
Microsoft นิวัตออนไลน์วงเล็บเปิด Natural วงเล็บปิดไทยวงเล็บเปิด Thailand วงเล็บปิด
Enter ตึ้ง Enter อีกที อ้าว ไม่
โอ บี เอส ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งสาม
อ้าว อ๋อเหรอ เดี๋ยวนะครับ
Stop recording check B O X Focus check
อ้าว
Stop recording check
เดี๋ยวนะครับ
Start streaming check Stop recording check
ไม่ไม่ไม่ stop นะครับ
Desktop list
เนี่ยคือกำลังใช้ NVDA สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ร่วมกับเสียงของ Microsoft นิวัตออนไลน์ แล้วเมื่อกี้อยู่ที่ โอ บี เอส นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Desktop นะครับ
Recycle bin สอง off สี่สิบสี่
นี่ผมกดลูกศรลงก็จะเป็น Desktop ของผม Recycle Bin ลูกศรขึ้น
This พี ซี หนึ่ง off สี่สิบสี่
อ่าแล้วเลื่อนลูกศรขวาก็ของผมเป็นไอคอนภาษาไทยแล้ว
บริการมีนัดกับหมอ เก้า of สี่สิบสี่
อ่ะเดี๋ยวลองลูกศรลงนะครับ ลงหนึ่งสอง
ตารางรวมคะแนนการประกวดมหภาค Access สิบ of สี่สิบสี่
ก็อ่านไทยได้สบายเลย แต่ว่าประมาณวิหนึ่งนะ ลูกศรลงหนึ่งสอง
Abify Reader สิบห้า สิบเอ็ด
อ่าเนี่ยครับเขาก็จะประมวลผลแบบออนไลน์ ดังนั้นต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับ เสียงนิวัตใช้ได้แล้ว เอาไปเสียงเปรมวดีดีกว่าครับ Insert Control V หรือ Cap Lock Control V ครับ อ่า
Settings
อ่า Setting Speed แท็บมา
Speech Change Button Alternate เครื่อง
แท็บมา
Voice Combo บี โอ เอ็กซ์ Microsoft New Online
ตรงนี้อย่างที่บอกครับ
Natural
ให้กด Alternate ลูกศรลงอ่ะง่ายสุด แต่ตอนนี้ผมรู้ว่าผมอยู่ที่นิวัตเลื่อนลงต้องเป็นเปรมวดี
Microsoft Prime Online Natural ไทยไทย
อ่า แล้วก็ก ด Enter ได้เลยเติม
New Notification Window
อ่ามี notification เดี๋ยวลองไปดู notification นะครับ ใช้เสียงเปรมวดีอ่าน บน Windows สิบเอ็ด เนี่ยก็ Windows N ไปที่ notification เอาเถอะ
เจ็ด Notifications Present
เนี่ย มีอะไรมั่ง ปึ๊บ
Clear all notifications grouping
Clear all โอ้ ก็เป็นเสียงเปรมวดีเลยนะ แท็บต่อ
List
อ่า list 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 อะไรอ่ะ ลูกศรลงฮะ
เลเวล สอง เจาะลึกภายใน iPad Pro เอ็ม สี่ มีอะไรใหม่บ้าง Number Hucon Bank Number Shos Number Ris Number iPad Pro สี่ สำหรับคุณ Hucon Bank ดับเบิลยู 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 มหัพภาค YouTube มหัพภาคคอม
เนี่ยประมาณนี้แล้วเรารู้สึกว่าเปรมวดีช้าก็ใช้การปรับเพิ่มลดเสียงปรับ pitch ได้เหมือนกับเราใช้ NVDA ปกตินะครับ เพราะเราใช้ NVDA นะก็ NVDA key ผมกด insert ค้างไว้ control ค้างไว้แล้วลูกศรซ้ายขวาหา
Pitch ห้าสิบ Rate ห้าสิบ
นี่ครับ rate แล้วก็ insert control ลูกศรขึ้นขึ้น
Rate หกสิบ
เนี่ยหกสิบพอประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือใช้เสียงเปรมวดีเดี๋ยวลอง
Desktop List
อ่า desktop list อ่านะครับ
Sound Transcriber สิบเก้า
อ่า
Abify Reader สิบ
ปึ๊บ
This พี ซี บริการมีนัดกับหมอเก้า off สิบ
นี่ผมเลื่อน
ตารางรวมคะแนนการประกวดมหภาค
นี่ นี่ผมเลื่อนในเดสก์ท็อปตามปกตินะครับ ก็ถือว่าต้องอยู่ที่ความเร็วอินเทอร์เน็ตด้วยแล้วล่ะครับ ถ้าเน็ตช้าไม่รู้มันจะอืดไหมแต่ของผมเน็ตเน็ตเร็วอยู่มันก็ไปลื่นๆอยู่นะ แต่ก็มีความหน่วง ถ้าใช้จริงก็รู้สึกว่าหน่วงนิดหน่อย แล้วถ้าพิมพ์ภาษาไทยล่ะ เดี๋ยวเราลองเปิด Notepad นะ Notepad นะ Windows
Run Dialog Type N
N
O T
พิมพ์พูดพูดไม่ทันน่ะ
D
ผมพิมพ์ Notepad มันพูดเนี่ย P A D มันพูด D ตัวเดียว Enter ปุ๊บ
Notepad
อ่า แล้วลองเปลี่ยนภาษาไทยนะ
ไทย ไทยแลนด์ ไทยเขตมณี
อ่า การที่เราดีกว่า
กอ หา
<laughs> สระอาเป็นหา
ระ
รอเรือเป็นละ
ทอ
อ่า ทอก็คือทอ
นี นะ
<laughs> ไม่เอกทำไมเป็นหนะอ่ะ อ่ะ
หา
แต่ผมก็ยังไม่ได้ไปติ๊กนะ use use ครับ use เอ่อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราลองไปติ๊กดูไหมเอ่อ insert control V ปึ๊บ
Settings Speed
อ่า ปึ๊บ
Cancel button
อ่า
Speed Pro Use Telling Functionality Space
อ่าเขาน่าจะเช็คแล้วนะอ่าเดี๋ยวผม
เครื่องหมายดอกจันการที่เรา
อ่า
การที่เรา
นะครับ อันนี้ผมผมพิมพ์การที่เรา
blank English อยู่ใน
อ่า เปลี่ยนภาษา
ไทยไทย I
I
มนะ
อ่า
สหา ระพะ
อ่า
พะ
อ่า
ทะ
ถะถอถุงเป็นถะ
การที่เราไม่สาด
โอเค ตัวที่เขาอ่านฟหกดยังรู้สึกว่านิดนึงนะเพื่อนๆ แต่ก็เอาไว้ เอาไว้ผมว่าเอาไว้ใช้อ่านอ่ะเพื่อนๆได้ได้ได้อ่ะปิดหน้า นี้
No pad D O N save button alternate
<laughs> Don't save เป็น D O N save แต่ว่าฟังคุณหนุ่มไอทีมาผมก็อยากจะลองด้วยละกันว่า เอ๊ะ แล้ว multi language เขาไปเอาจากตรงไหนมา เพราะว่าเดี๋ยวเราลองอขออนุญาต insert control V เนาะ
Settings Speed
แล้วก็แท็บไปที่ voice ปึ๊บ
Change but
voice
Voice Combo B O X Microsoft Print Video
อ่ะ แล้วถ้าผมเลื่อนลูกศรลงมาเนี่ยเขาก็จะเป็น
Microsoft Ahmet Online, Natural, Turkish, Turkey.
เนี่ย Microsoft Turkish Turkish นะครับ Turkish อย่างเงี้ย ถ้าผมดันไปเผลอ Enter ตึ้ง แล้ว
Desktop List.
เนี่ย Desktop List เนี่ย อ่าดีอยู่
This P C bir of kırk dört.
อ่า
Recycle bin iki of kırk dört.
Recycle Bin เขาก็อ่านเป็นแบบนั้นแล้วเพื่อนๆ เนี่ยเลื่อนลูกศรขึ้น
This P C bir of
ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส ภาษาอะไรก็ตามที่เป็นแค่ Natural Online นะครับ ถ้าเราเลื่อนไปเจอภาษาไทยแบบแบบนี้ปุ๊บ
dokuz of kırk dört.
เออเขาก็จะไม่อ่านภาษาไทยนะครับ ไม่อ่านภาษาไทย แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาอ่านภาษาอังกฤษอาจจะเป็นเก้า of สิบห้า อย่างเงี้ย ตรงเนี้ย
X L S X on of kırk dört.
ที่เขาพูดเนี่ยเป็นตัวเลขนะเพื่อนๆ ผมว่าคาดว่าเป็นตัวเลขด้านหลัง แต่เขาไม่พูดภาษาไทย แต่ฟังคุณหนุ่มไอทีบอกว่าเอ่อมันรองรับ multi language ด้วย เอ้ยแล้วมันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวผมผมพาพาไปค้นหาดูดีกว่า insert control V อ่ะ
N V D A Settings.
ผมแนะนำว่าแท็บไปที่ voice ก่อน
Voice, Combo Box Microsoft.
อ่า แล้วผมแนะนำให้กดตัว P ป่าป๊าหนึ่งครั้ง P ปุ๊บ มาไหมแล้ว enter ปุ๊บ
Desktop List.
อ้าว ผมผิดตรงไหนครับเพื่อนๆ ผมผิดตรงที่เช็คภาษาก่อนครับ
English, United States.
อ่า เปลี่ยนเป็น English ก่อน เพราะเมื่อกี้ภาษาผมอยู่ไทย insert control V ใหม่ setting มา
N V D A Settings, Speech.
อ่า อันนี้พูดฟังยากแล้ว แท็บไปที่ voice อ่า
Voice, Combo Box.
แล้วกดตัว P ป่าป๊า
P P P A ตา
อ่า
P
กลับมาเป็น P P ตาทิปแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้กด alternate ลูกศรลงเพื่อ
Voice colon list Microsoft Anula on
อ่า ตรงนี้นะครับ เราเราลองกด Home ดูดีกว่าครับ
Microsoft David
พอเปิด Voice ทั้งหมดนะครับ จะมีผมไม่แน่ใจว่าเยอะแค่ไหนนะครับ ที่เป็น Multi Language ก็คือภาษาที่เป็นเสียงอื่น ๆ ที่ไม่ใช่เสียงเปรมวดีกับนิวัฒน์นะครับ ที่ถ้า ถ้าเขามีคำว่า multi language ด้วย เขาจะพูดได้ทั้งอังกฤษ พูดได้ทั้งไทย อ่า เดี๋ยวเราลองไปหาวิธีการไปหานะครับ ให้กด page down
Microsoft Rami Online วงเล็บเปิด Natural
อันเนี้ยถ้าบอกออนไลน์เฉยๆ มันจะไม่ มันจะไม่สวิตช์ภาษาอัตโนมัติให้นะครับ ก็คือไม่พูดไทยไม่พูดอังกฤษ ไม่พูดได้หลายภาษาครับ page down
Microsoft Nila Online วงเล็บเปิด Natural วงเล็บปิด Burmese วงเล็บเปิดเมียนมาวงเล็บ
เราจะต้องไปหาที่เป็น English ครับ แต่ English แบบ Multi Language ครับ ผมจะ page down ไปสองทีแล้วนะ ทีที่สาม
Microsoft Natasha Online วงเล็บเปิด Natural วงเล็บปิด Eng
อันนี้ก็ไม่ใช่ ทีที่สี่
Microsoft Thomas Online วงเล็บเปิด Natural วงเล็บปิด English วงเล็บเปิด United Kingdom วงเล็บปิด
อ่า ผมว่าเนี่ย พอแถวเนี้ยอยู่ใกล้อยู่ English และอยู่ใน United Kingdom ด้วย ผมจะลองเลื่อนลูกศรลง
Microsoft Ava Multilingual Online วงเล็บเปิด
เนี่ย เจอเลยเพื่อนๆ ผมผมผมเองก็ต้องบอกว่ามันอาจจะต้องเลื่อนเยอะหน่อยนะ แต่ใช้ page down เมื่อกี้ประมาณกี่ครั้งเนี่ย home ใหม่
Micro
home ใหม่นะครับ แล้วผมกด page down สักสามครั้ง
ไมไม Microsoft Natasha Online วงเล็บ Microsoft Thomas Online วงเล็บเปิด
ครั้งที่สี่
Natural วงเล็บ
แต่เพื่อนๆอาจจะไม่เท่ากันนะครับ เพราะความละเอียดหน้าจอมันไม่เท่ากันเนี่ย พูดง่ายๆให้เลื่อนลงมาแถวแถว English English เนี่ย แต่เลื่อนลงไปเจอแบบเนี้ย
Microsoft Ava Multilingual Online วงเล็บเปิด Natural วงเล็บปิด English วงเล็บเปิด U
พอมีคำว่าเป็น multi language นะครับ อันนี้เป็นเสียงเอาอะไรนะอัพว่าผมออกเสียงหมอคอมตาทิพย์นะ ลูกศรลงครับ นี่เป็นเสียงที่หนึ่งที่ผมเจอลูกศรลง
Microsoft Andrew Multilingual Online วงเล็บเปิด Natural วงเล็บปิด English วงเล็บเปิด United States วง
อันนี้ก็เป็น Andrew และเป็น multi language ด้วยลูกศรลงครับ
Microsoft Emma Multilingual Online วงเล็บเปิด Natural วงเล็บปิด English วงเล็บเปิด U
เดี๋ยวขอเพิ่มเสียงของตาทิพย์หน่อยนะ
Voice Rate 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 แปดสิบห้า Microsoft Emma Multilingual Online วงเล็บเปิด Natural วงเล็บปิด English วงเล็บเปิด United
อันนี้ก็เป็นเอมม่าลูกศรลงครับ
Microsoft Brian Multilingual Online วงเล็บเปิด Natural วงเล็บปิด English วงเล็บเปิด United States วงเล็บปิด
อันนี้ก็เป็นอะไรนะไบรอันนะครับ ลูกศรลงครับ
Microsoft Ava Online วงเล็บเปิด Natural วงเล็บปิด English วงเล็บ
เนี่ย อัฟว่าเหมือนกันแต่ของตัวนี้เป็นไม่ใช่ไม่ใช่ multi language แต่เป็น natural online เฉยๆ ดังนั้นเราจะลองสักตัวใดตัวหนึ่ง สักสักสองตัวไหมเอาลองเป็นตัว
Microsoft Emma Multilingual Online Microsoft Andrew Multilingual Online วงเล็บเปิด Natural
อ่าลองเป็น Andrew Multi Language นะครับ ผมเลื่อนเจอตัวนี้แล้ว Enter ครับ ตึ้ง แล้วคราวนี้ผม Windows M มา อ่า
Taskbar.
อ่า Taskbar อ่า เดี๋ยวนะครับ Windows M
Desktop list.
ปึ๊บ อ่า
This P C one of forty-four.
นี่คือเสียง Andrew This พี ซี แล้ว Andrew เมื่อเมื่อเป็น Multi Language ก็คือพูดได้หลายภาษา ผมเลื่อนลูกศรขวา
บริการมีนัดกับหมอ เก้า of สี่สิบสี่
เนี่ยมันอาจจะใช้เวลาสักหนึ่งวิลูกศรลง หนึ่ง สอง สาม
ตารางรวมคะแนนการประกวด
ลูกศรขึ้น
.xlsx สิบ
หนึ่งอ่ะ
บริการมีนัดกับหมอ
ลูกศรลง หนึ่ง
ตารางรวมคะแนน
คือถ้าอันไหนก็อ่านแล้วเขาก็จะอ่านซ้ำได้ก็โอเคนะ ผมว่านะ อันนี้คือ Andrew แล้วลองดูเสียงอื่นซิ Insert Control V อ่า setting มาสิ ทำไมล่ะ อ่า
Pane drag.
อ่า เดี๋ยวนะครับ setting
NVIDIA settings.
อ่า เดี๋ยวนะครับ บางทีไม่เจอนะครับ ก็ต้อง alternate tab ดูนะ
Change.
อ่า voice
Voice.
เนี่ย
Combo box mic.
ใจเย็นด้วยนะ ผมว่าต้องมีประสบการณ์นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะลองเลื่อนเป็น Emma
Microsoft Emma Multilingual Online Desktop List.
อ่า อย่างที่บอกไปนะครับ ก็ insert control V แท็บไปที่ voice แล้วก็ alternate ลูกศรลงนะครับ ถ้าเราอยู่ที่ multi language แบบเมื่อกี้อยู่แล้ว มันก็จะอยู่ติดกันนะครับ เราก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ แล้วอลองดูครับ Windows M ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ ใช้ งาน This P C ลูกศรขวาปึ๊บ
This P C one of forty-four. บริการมีนัดกับหมอเก้า of สี่สิบ ตารางรวมคะแนนการประกวด .xlsx
อ่ะก็นิดๆหน่อยๆนะครับ ผมว่ามีอาการหน่วงมือนิดนึงก็เป็นวิเลย แต่อย่างที่บอกครับ เพิ่มเพิ่มลดความเร็วเพิ่มลด pitch ได้นะครับ ก็ใช้ insert N V D A key บวก control ค้างไว้ แล้วลูกศรซ้ายขวาหา
Voice Microsoft
เนี่ย
Rate fifty.
เนี่ยครับปึ๊บ
Rate fifty-five.
เนี่ยครับ
Rate fifty.
เนี่ย
Voice Microsoft Emma Multilingual Online Natural.
เนี่ย เราเราลองเปลี่ยนตรงนี้ไหม
Voice Microsoft Andrew Multilingual.
เนี่ยครับ
Voice Microsoft Ava Multilingual Online Natural
อ่า อันเนี้ยคือเราเราก็สามารถที่จะเปลี่ยน
English.
voice ตรง insert control ลูกศรซ้ายขวาขึ้นลงก็ยังได้เลยเนี่ยเออจริงๆ มันมีหนทางในการเลือกเปลี่ยนหลายหลายที่เลยนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกครับอืมอ่าตอนนี้เป็น เอวานะครับอ่าเดี๋ยวผมผมขอลองไปที่เอวา
This บริการมีนัดกับหมอเก้า of สี่สิบสี่
อ่า อย่างเงี้ย คือก็มาลองด้วยเผื่อเพื่อนๆสนใจ ก็ตอนนี้เขาต้องบอกว่าเป็นตัวที่เขาลองทำมา ก็ต้องยอมรับการใช้งานด้วยว่าอาจจะใครที่พอมีประสบการณ์ก็จะทำได้ประมาณหนึ่งใครที่ประสบการณ์น้อยระมัดระวังไว้หน่อยหนึ่งด้วยที่จะทำให้กลับมาใช้งานเหมือนเดิม อย่างผมอยากจะกลับไปใช้งานตาทิพย์เหมือนเดิม ผมก็กดเช็คภาษาก่อนอ่าแป้นคีย์บอร์ด
Thai Thailand
อ่า
English United States.
เปลี่ยนคีย์บอร์ดเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็กด N V D A key บวก Control บวก V ปุ๊บ
NVIDIA settings.
แล้วก็แท็บมาที่ voice
Change. Voice. Combo box.
เนี่ยมันแท็บได้ช้าเพื่อนๆยอมรับเลย แล้วผมก็กดตัว P ปะ ป๊า
P P P A ตาทิ
แล้ว Enter ครับ
Desktop List บริการมีนัด
มาแล้วเพิ่ม Insert Control ลูกศรซ้ายขวา
โว Voice P P A Rate ห้าสิบ Rate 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 หนึ่งร้อย
นี่ แล้วลูก ศรขึ้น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  ตรงนี้คงอาจจะไม่ได้อธิบายครับว่าผมทำขั้นตอนไหนมั่งเพราะว่ามันเป็นการใช้งานพื้นฐานของ N V D A ไปแล้วนะครับ ในการใช้งาน Insert Control ลูกศรซ้ายขวาขึ้นลงเนี่ยนะครับ ก็ใครสนใจไม่ไม่รู้ว่าคุณชัย เอ่อยังให้โหลดลิงก์ที่ทำเป็น Google Drive ได้ต่อไปหรือไม่ก็ลองขอกับเพื่อนๆได้นะครับ ผมจะมาลองด้วยแล้วชี้เป้าว่าเอ่อไปติดตั้งตัวนี้นะ แล้วถ้าอยากลองใช้เสียงไปที่ตรงนี้สิ ตรงนี้สิ อ่า ก็ได้ทั้งเปรมวดีนิวัฒน์แล้วผมก็ไปลองกับ JAWS for Windows เออ มันก็ไปโผล่เสียงไบอัน เสียงเอวา เสียงเอมมา เสียงแอนดรู แล้วก็เป็น multi language แบบนี้ได้ด้วยนะ แล้วใครใช้ World Voice มันก็ไปโผล่ด้วย แต่ว่า ลองไปใช้กับ SAPI ซึ่งผมผมว่าพออะไรมันอยู่กับ SAPI เนี่ย มันก็คงดึงไปเล่นได้หลาย ๆ อย่างเลยนะ ผม อืม อ่ะ ก็ไปต่อยอดกันได้นะครับ เพื่อน ๆ ผมแค่มาลองด้วย แล้วผมเองก็ยังถนัดใช้ตาทิพย์อยู่ ก็ขออนุญาตเซฟตัวนี้ไว้ก่อน
Configuration Save.
เซฟเป็นตาทิพย์ไว้ก่อนนะครับ ลองด้วยกับ Extra TTS Voice for SAPI ไฟว์ นะครับผม เอ่อ ไม่แจกนะ เพื่อนๆ ต้องไปตามหาตามที่เพื่อนๆ แบ่งปันกัน เอ่อ ก็ระมัดระวังเรื่องของการใช้งานด้วย เพราะว่าในหลาย ๆ โฟลเดอร์มันจะมีไฟล์ .reg ก็คือไฟล์ที่จะไปแก้ไข registry ของระบบปฏิบัติการ ซึ่งเขามี notice เขามี important ให้ read first นะครับ ก็คือต้องอ่านก่อน และต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้ เพราะว่าคุณคือคนตัดสินใจเอง ถ้าเกิดปัญหาขึ้นมา ต้องแก้ไขด้วยตนเองให้ได้นะครับ เพราะผมเองก็เออเออลองลองผิดลองถูกเหมือนกัน ก็ทำเอาโปรแกรมจอแปลกๆไปนิดนึงเหมือนกันครับตอนนี้ เพราะผมไปกดตั้ง registry ที่ไปแก้ แล้วก็มันทำให้จอผมเพี้ยนๆไปเหมือนกันครับ ตอนนี้แต่ NVDA ผมยังไม่เพี้ยนนะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะมีผลอะไรหรือไม่ แต่ว่าก็พลีชีพมาลองด้วย ขอบคุณคุณชัยชัยนี ขอบคุณคุณหนุ่มไอที ขอบคุณทุกๆคนที่แบ่งปันความรู้มา บริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่พัทมาลองด้วยครับผมสวัสดีครับ